สวัสดีค่ะ มาพบกับครูบิวในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม EP 27 แล้วนะ EP นี้นะคะเป็น EP สุดท้ายแล้วจริงๆนะจ๊ะ ของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นั่นเองนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันที่เราจะต้องสอบนะคะ แต่คุณครูเป็นห่วงเหลือเกิน คุณครูอยากให้ทุกคนสอบได้คะแนนดี ครูวิวก็เลยจะทบทวนให้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ลูกแต่เนื้อหาทั้งหมดตรงกับที่สอบเลย วันนี้จะสอบ 20 ข้อนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง หยุดไป1อาทิตย์ได้เคลียร์งานกันหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะครูขออนุญาตย้ายตัวเองมาอยู่ตรงไหนได้เอ่ยตรงนี้แล้วกันวุ๊บ <laughs> มาดูนะคะ วิชาสังคมเก็บคะแนนยังไง คะแนนเก็บ1ปีการศึกษาจะเก็บ60และ40นะคะ60คืออะไร คือคะแนนเก็บ คะแนนเก็บมากกว่าคะแนนสอบเห็นไหมที่ครูบอก คะแนนเก็บเก็บ60สอบแค่40แต่ภาคเรียนที่1นี้เป็นการเรียนแบบออนไลน์ใช่ไหมคะลูก ออนไลน์ครูจะเก็บ50คะแนน50คะแนนมาจากไหนบ้าง1จิตพิสัย10คะแนน เดี๋ยวเรามาดูว่าจิตพิสัย10คะแนนเก็บอะไรบ้าง2ชิ้นงานอีก10คะแนน3สอบระหว่างหน่วยหรือสอบท้ายบทอีก10คะแนน และสุดท้ายสอบปลายภาค20คะแนน รวมเป็นทั้งหมด50คะแนนนั่นเอง เดี๋ยวมาเรามาดูกันเลยดีกว่า ครูวิวขอย้ายตัวเองขึ้นมาอยู่ตรงนี้ <laughs> วันนี้ครูอยู่ทุกที่นะ อ้าวมาดูลูก10คะแนนแรกคะแนนจิตพิสัย10คะแนนมาจากไหนก็คือ1การส่งสมุดนะคะ ก็คือเราจะส่งสมุดกันวันที่13ตุลาคม2564งานที่ครูบอกว่าเอ้ยมีอะไรบ้างนะคะ ที่ให้จดลงในสมุดจดให้ครบนะคะครูให้ตัวอย่างนะคะ เนื้อหาทั้งหมดลงไปใน Open Chat แล้วนะคะ ให้เราทบทวนนะอ่านให้เรียบร้อยนะคะข้อสอบอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ ส่งสมุด2ส่งคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอเรามีอยู่แค่มีทั้งหมด กี่คลิปนะ4คลิปจำได้ไหม1ก็คือการไหว้ใช่ไหมคะไหว้ระดับต่างๆ กับไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์ใช่ไหมคะ2ก็คือ ออกแล้วค่ะ3ก็คือเกี่ยวกับการนั่งสมาธิและ4ก็คือการช่วยเหลืองานบ้านถูกไหมคะลูกต่อมาคือการตรงต่อเวลาส่งงานตรงเวลาวันที่13ส่งครบตรงเวลานะคะ แล้วก็การเข้าเรียนที่ทุกคนส่งมาใน Open Chat ครูจะติ๊กว่าใครเข้าเรียนบ้างอย่างนี้นะคะ อ่ะต่อมาลูกชิ้นงาน10คะแนนชิ้นงาน10คะแนนคืออะไรอะครูก็คือการส่งใบงานนะคะ ตั้งแต่ใบงานที่1ถึงใบงานที่13นะคะ10คะแนน แล้วก็ใบงานอื่นๆที่ครูสั่งลงไปที่ทำในกระดาษ A4 อ่ะลูกจำได้ไหมแบบว่า หน้าที่พลเมืองใช่ไหมคะแล้วก็วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะมาดูมีอะไรบ้างครูขออนุญาตย้ายตัวเองลงมา อันนี้ก็คือใบงานที่1นะคะใบงานที่2ตัวอย่างหน้าตานะใครส่งแล้วครูวิวมีคะแนนให้แล้วนะคะต่อมาก็คือใบงานที่3ใบงานที่4นะคะนี่รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้คุ้นไหม อันนี้แบบที่5และแบบที่6ลูก ใบงานที่7ใบงานที่8อันนี้8หน้าที่1นะอันนี้ก็คือ8หน้าที่2แล้วก็ใบงานที่9นะคะ แล้วก็ใบงานที่10หน้าหลังเลยเนาะเห็นไหมครูตั้งใจทำสวยๆนะคะแล้วก็ใบงานที่11แล้วก็12นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือใบงานที่13เนาะ อ่ะหลังจากนั้นเสร็จ ดูหน้าตาใบงานแล้วครบหรือเปล่าเช็คตัวเองนะต่อมาคือการสอบจบระหว่างหน่วยเนาะอีก10คะแนนที่ครูส่ง Google Form ให้นะคะคะแนนนะใครยังไม่สอบหน่วยไหนเดี๋ยวครูทำlist ไว้ให้แล้วหนูก็กลับมาย้อนดู EP นี้นะแล้วก็สแกนหรือว่า ลิงก์ตามนี้ได้เลยนะคะสอบครั้งแรกเลยก็คือสอบพระพุทธทั้งหมดเลย30คะแนนนะคะปรากฏว่าคะแนนไม่ดีใช่ไหมครูก็เลยมาสอบเป็นรายหน่วยให้นะคะก็คือนี่บทที่1บทที่2บทที่3บทที่4บทที่5บทที่6และบทที่7บทที่8นะคะแต่จริงๆก็คือมีพลเมืองอีกแต่ว่าเราไม่ทันแล้วเดี๋ยวเรามาสอบงวดนี้รวบทีเดียวเลยนะคะอ่ะและสุดท้ายคะแนน20คะแนนมาจากไหน20ก็คือมาจากการสอบปลายภาคที่เราจะสอบกันในวันนี้นะคะใน Google Form นะคะอันนี้คือ QR code สอบแต่ครูวิวแบบว่าไม่ใจร้ายแบบเฮ้ยครูสอบเลยเหรอไม่ทวนอะไรให้เลยเหรอ มาครูจะทวนให้อีกหนึ่งรอบหนึ่งครั้งแบบสปีดเลยนะคะแล้วก็จะทำแบบทดสอบ20ข้อนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดี ฟังคลิปนี้ให้ดีเพราะครูจะเน้นว่าอันไหนออกข้อสอบนะคะหรือถ้าใครทบทวนใน Open Chat แล้วคุณลองดูนะ เห็นไหมว่ารูปแบบหน้าตาเหมือนกับที่ครูส่งในลิงก์ให้คุณเลยนะคะมาทวนอีกหนึ่งรอบศาสนาหมายถึงอะไรศาสนาหมายถึงย้ำเอาอันเดียวคือลัทธิความเชื่อของมนุษย์ แต่จริงๆศาสนาหมายถึงอะไรได้อีกหมายถึงหลักธรรมเกี่ยวกับบุญบาปหรือลัทธิพิธีที่กระทำตามความเห็นหรือตามคำสั่งสอนในความเชื่อถือนั้นแต่ครูเอาแค่อันเดียวศาสนาหมายถึงลัทธิความเชื่อของมนุษย์ ไปดูนะข้อแรกออกอันนี้เลยบอกเลยโอ้โหสุดยอดเลยมรดกทางด้านวัฒนธรรมแบ่งออกเป็น2รูปแบบก็คือมรดกด้านรูปธรรมรูปธรรมจับต้องได้และก็ด้านจิตใจนะคะจิตใจก็คือเกี่ยวกับจิตใจของเรานั่นเองนะคะหรือ mini heart นะจ๊ะเกี่ยวกับจิตใจนะ มาดู ปราสาทนะคะวัดนะคะหรือว่าเจดีย์ก็คือเป็นด้านรูปธรรมนะคะต่อมาก็คือการสมุนใส่บาตรการไหว้ให้อาหารสัตว์เป็นด้านจิตใจทวนนะวัดเป็นอะไรรูปธรรม ปล่อยนกปล่อยปลาด้านจิตใจครูควรจะตัวเล็กกว่านี้ไหม ตรงนี้ครูมาอยู่จิตใจเบาๆเบาๆนะคะต่อมา ทวน ก่อนนั้นวัด จิตใจพระรูปธรรมได้นะไปแล้วนะเจดีย์รูปธรรม ให้อาหารจิตใจ ปราสาท รูปธรรมใส่บาตรด้านจิตใจโอเคไหมปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยปลาด้านจิตใจ ปราสาทรูปธรรม พระ รูปธรรมไหว้บุคคลต่างๆด้านจิตใจโอเคทวนต่อมาเรื่องพุทธประวัติประสูติพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานตรงกับวันวิสาขบูชานะคะหรือว่าวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 6ใต้ต้นสาระนะคะณลุมพินีวันพระพุทธเจ้าเกิดจากใครเกิดจากพ่อที่ชื่อเจ้าชายสุโธทนะและแม่ชื่อนาง สิริมหามายาลูกออกมาชื่อเจ้าชายสิทธัตถะนะจ๊ะ ปรากฏว่าเจ้าชายสิทธัตถะอภิเษกสมรสกับภรรยาเขาที่ชื่อว่านางยโสธราหรือนางพิมพามีลูกหนึ่งคนก็คือเจ้าชายราหุลนั่นเองปรากฏว่าวันหนึ่งได้ออกไปข้างนอกพบเห็นผู้คนต่างๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้ทุกคนพ้นจากทุกข์ก็เลยตัดสินใจไปออกบวชนั่นเองนะคะบวชตอนอายุ 29 ปีนะจ๊ะแล้วก็ได้ทรงประกาศหลักธรรมนะคะต่างๆนะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะ ย้ำหลักธรรมแรกในพระพุทธศาสนาคือ อริยสัจสี่ถูกต้องนะจ๊ะมีในข้อสอบนะจ๊ะหลักธรรมแรกคืออริยสัจสี่ ปรากฏว่าไปหาพระบิดาพระบิดาก็โกรธจังเลยว่าไป หาข้าวให้กินอะไรให้กินไม่ยอมไปขอทานอยู่นั่นก็คือไปให้คนใส่บาตรหาว่าเป็นขอทานโดยที่พ่อของเจ้าชาย สิทธัตถะเนี่ยไม่รู้เรื่องนะคะว่าจริงๆพระเขาไม่ได้ขอทานนะเขาเป็นการให้ทานหรือการทำบุญต่างๆนะคะเป็นกุศลผลบุญเนาะ ปรากฏว่าเจ้าชาย ราหุลอยากบวชนะคะก็เลยได้เป็นสามเณรรูปแรกนะคะ ในพระพุทธศาสนานั่นเองผ่านนะจ๊ะ ไปผ่านปรินิพพานก็คือ วันวิสาขบูชานั่นเองพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกก็คือคัมภีร์ที่รวบรวมหลักธรรมคำสอนไตรแปลว่า3แสดงว่ามีทั้งหมดกี่หมวด3หมวดเริ่มจากพระวินัยพระวินัยก็คือว่าด้วยกฎระเบียบต่างๆนะจ๊ะเกี่ยวกับระเบียบวินัยนั่นเองต่อมาพระสูตร พระสูตรมีสูตรใสก็คือเป็นหลักธรรมคำสอนแต่มีเรื่องเล่าประกอบก็คือชาดกนั่นเองนะคะต่อมาพระอภิธรรมก็เกี่ยวกับหลักธรรมล้วนๆเลยนะคะไม่มีเรื่องเล่าประกอบอันนี้สำคัญ ออกสอบนะจ๊ะคัมภีร์ของศาสนาอื่นๆถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือพระไตรปิฎก แต่ถ้าเป็นของอิสลามล่ะเขาเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานศาสนาคริสต์คัมภีร์ไบเบิลและพราหมณ์ฮินดูคือคัมภีร์พระเวทนั่นเองศาสนาอิสลามถือกำเนิดขึ้นออกสอบถือกำเนิดขึ้นที่นครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียศาสดาของเขาก็คือนบีมูฮัมหมัดนะคะศาสนาคริสต์นะคะเกิดที่ดินแดนปาเลสไตน์หรือว่าเป็นอิสราเอลในปัจจุบันนะจ๊ะศาสดาเขาคือพระเยซูศาสนาพราหมณ์ฮินดูถือกำเนิดที่ประเทศอินเดียเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ ไม่มีศาสดาศาสนาใดไม่มีศาสดามีในข้อสอบคำตอบก็คือพราหมณ์ฮินดูเพราะพราหมณ์ฮินดูไม่มีศาสดาแต่นับถือเทพเจ้าสามพระองค์ก็คือพระ พรหมพระศิวะแล้วพระวิษณุนั่นเองนะคะโอเคไหมอ้าวไปนะ พุทธสาวกคืออะไรก็คือสาวกของพระพุทธเจ้าที่เป็นผู้เผยแพร่พระพุทธศาสนานะคะพระโสนะโอ้โหเราจำได้เลยผิวบอบบางหมดเลยแต่อยากบรรลุก็ใช้วิธีการคลานนะคะพระองค์ได้ศึกษาหลักธรรมด้วยความเพียรพยายามอย่างหนักแต่ถามว่า บรรลุเลยไหมไม่จนท้อแล้วเนาะทำทุกอย่างเลือดก็เต็มทั้งแขนทั้งขาเดินจงกรมไปแล้วก็ต้องมาคลานจงกรมอีกพระพุทธเจ้านั่งยานมาเลย ท่านทำอย่างนี้ไม่ถูกนะท่านลองนึกถึงพิณสามสายนะพิณสามสายก็คล้ายๆกีตาร์จำได้ปะ ให้ ไม่ตึงเกินไปและก็ไม่หย่อนเกินไปนะคะบอกว่าการปฏิบัติตามหลักเนี้ยเขาเรียกว่าหลักมัชฌิมาปฏิปทาหรือการเดินทางสายกลางนะคะ พระโสนะเลยได้รับการยกย่องว่าเป็น ผู้ที่มีความปรารภความเพียรในพระพุทธศาสนานะคะคือมีความเพียรพยายามเนาะต่อมา พระองค์นี้ก็คือสมเด็จพระสังฆราชนะคะเป็นสามเณรที่มีความฉลาดมากเลยนะที่สอบเปรียญธรรม9ประโยคได้ถึง2ครั้งนะคะเลยได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชในรัชกาลที่5เนาะส่วนอาจารย์เสถียรโพธินันทะโอ้คนหล่อเลยนะคะมีความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนามากเลยจนได้รับฉายาว่าเป็นนักปราชญ์ในวงการศาสนาใครได้รับฉายาว่าเป็นนักปราชญ์ในวงการศาสนาตอบเลยคืออาจารย์เสถียรโพธินันทะนะคะ เพราะสามารถอ่านและพูดได้ถึง7ภาษานั่นเอง ชาดกสำคัญยังไงเขาบอกชาดกเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในอดีตชาดกเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะมีข้อคิดดีๆสอนใจจำได้ไหมมี2เรื่องจุลเศรษฐีชาดกเกี่ยวกับเรื่องหนูตายแต่อีกอันหนึ่งก็คือวันนาโลหะชาดกใช่ไหมคะวันนาก็คือเสือสิงโตสุนัขจิ้งจอกจำได้ไหม จุลเศรษฐิชาดกก็คือเรื่องของเกี่ยวกับเด็กนะคะรับใช้ที่มีความฉลาดรู้จักใช้สติปัญญาในการสร้างฐานะของตนเองจนร่ำรวยขึ้นมา ส่วนบรรดาโลหะชาดกก็คือเป็นเรื่องราวของราชสีห์เสือนะคะอยู่กันอย่างมีสติปัญญาไต่ตองไม่หลงเชื่อคำยุยงของสุนัขจิ้งจอก มาถึงหลักธรรมในพระพุทธศาสนานะคะเราไปเร็วเลยนะ พระรัตนตรัยก็แปลว่าดวงแก้วอันประเสริฐมีทั้งหมด3ประการคือพระพุทธ ก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมคือหลักธรรมคำสอนและพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติดี ศรัทธาคือความเชื่อนะคะก็คือเชื่อว่ากรรมมีอยู่จริงนะคะเชื่อผลของกรรมเชื่อว่าสัตว์มีกรรมของตนเองและเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอันนี้สำคัญ ย้ำอีกแล้วนี่นะอริยสัจสี่คือหลักธรรมแรกในพระพุทธศาสนา จำได้ไหมทุกข์มีกี่ทุกข์ อริยสัจสี่มีอะไรบ้างทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหมทุกข์มีสองทุกข์คือทุกข์ประจำคือเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะคือทุกข์นะต่อมาทุกข์จรคือทุกข์ที่เกิดกับแต่ละคนมากน้อยไม่เท่ากันสมุทัยก็คือกิเลสนะคะหรือปัญหาของทุกข์นั่นเองก็คือความอยากมีสามประการอยากได้อยากเป็นอยากไม่เป็นนะคะคือกามตัณหาภาวะตัณหาและวิภาวะตัณหา นิโรธคือการดับทุกข์เมื่อรู้สาเหตุเราก็หาอะไรก็ได้มาแก้ไขปรับปรุงให้เราคลายจากทุกข์นั้นมรรคก็คือหนทางแห่งการดับทุกข์ก็คือมัชฌิมาปฏิปทานั่นเองนะคะกรรม อันนี้ก็ข้อสอบกรรมก็คือการกระทำทางกายวาจาและใจนะคะที่ประกอบด้วยเจตนาถ้าไม่เจตนาถือว่าไม่เกิดกรรมกรรมคือต้องเจตนานะคะเจตนาโอวาทโอวาทหมายถึงคำแนะนำคำตักเตือนคำกล่าวสอนโอวาทเป็นหลักสำคัญนะหรือเป็นหัวใจของพุทธศาสนานั่นเองมาเริ่มจากการไม่ทำความชั่วก่อนเลยนะคะมีหลักธรรม3อันคือเบญจศีลอบายมุข4อคติ4เบญจศีลคือข้อห้ามแอดแอดใช่ป่ะห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามพูดเท็จห้ามดื่มสุรานะคะอบายมุข4คือหนทางแห่งความชิบหายคือการเป็นนักเลงหญิงก็คือคนเจ้าชู้การเป็นนักเลงสุราคือชอบดื่มเครื่องดื่มมึนเมาและชอบทะเลาะกับคนอื่นการเป็นนักเลงการพนันคือชอบเล่นการพนันและการคบชั่วเป็นมิตรก็คือเป็นการคบเพื่อนที่ไม่ดีตรงกับสำนวนไทยที่มีชื่อว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลก็คือการคบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเองนะคะ บอกใบหมดแล้วนะอคติสี่คือความลำเอียง ลำเอียงลำเอียงมีอะไรบ้างฉันทาคติลำเอียงเพราะรักใคร่ชอบพอโทสาคติลำเอียงเพราะไม่ชอบพอกันนะคะโมหคติคือลำเอียงเพราะโง่ทำตามคนอื่นโดยไม่ไตร่ตรองภยาคติคือลำเอียงเพราะกลัวนะคะต่อมาอันที่สองของโอวาทคือการทำความดีให้ถึงพร้อมมีหลักอะไรบ้างเบญจธรรมอิทธิบาทสี่บุญกิริยาวัตถุสามเบญจธรรมคือข้อที่ควรทำคือเมตตากรุณา รักนะคะแล้วก็ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นสัมมาอาชีวะคือประกอบอาชีพที่สุจริตนะคะ กามสังวรคือสำรวมในกามนะคะสัจจะคือพูดความจริง สติสัมปชัญญะก็คือระลึกไต่ตองให้ถี่ถ้วนเนาะบุญกิริยาวัตถุคือการทำบุญนั่นเองก็คือทานมัยศีลมัยและภาวนามัยทานมัยก็เหมือนทานไหมก็คือการให้ทานนะคะก็คือการบริจาคต่างๆศีลมัยหรือศีลไหมก็คือการรักษาศีลของเราและภาวนาไหมก็คือการภาวนานะคะการภาวนานะคะการถือศีลภาวนา อิทธิบาทสี่สำคัญมากอิทธิบาทสี่สำคัญเพราะอะไร อิทธิบาทสี่มีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะคือรักนะที่จะทำนะคะรักงานที่จะทำวิริยะคือความเพียรพยายามลูกทำสิ่งนั้นให้สำเร็จจิตตะคือความเอาใจใส่กับงานที่ทำวิมังสาคือพิจารณาไต่ตองอยู่เสมอนะสิ่งที่ทำอยู่เสมอว่าดีไม่ดีนะคะ ต่อมาเรื่องพุทธศาสนาสุภาษิตก็คือสุภาษิตทางพระพุทธศาสนาที่เป็นข้อคิดคติสอนใจให้เราทำความดีโอ้โหครูนี่แบบรัวมากต่อไปหน้าที่มารยาทของชาวพุทธอุ๊ยอันนี้สำคัญนี่ก็ออกสอบหน้าที่ของชาวพุทธก็คือจัดพิธีกรรมแบบเรียบง่ายประหยัดมีประโยชน์และถูกต้องตามหลักศาสนาจำง่ายๆเรียบง่ายประหยัดมีประโยชน์และถูกต้องตามหลักศาสนานั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็น3อันก็คือ บุญพิธีแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คืองานมงคลกับงานอมงคลงานมงคลเช่นงานแต่งงานบวชงานวันเกิดทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานอมงคลเช่นงานศพหรือครบรอบวันตายนั่นเองนะคะต่อมาก็คือทานพิธีก็คือการถวายสังฆทานต่างๆแก่พระภิกษุสงฆ์นะถวายอาหารพระไตรจีวรหรือสังฆทานนั่นเอง ต่อมาก็คือกุศลพิธีก็คือการฟังธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะหรือว่าประกอบพิธีประกาศตนเป็นพุทธมามกะนะคะหรือว่าพิธีรักษาศีลนั่นเองนะคะ ต่อมามารยาทชาวพุทธเนาะก็แสดงถึงความว่าเฮ้ยเราเป็นคนพุทธหรือเปล่าเรามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือเปล่าก็เช่นการไหว้นะคะหรือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะการไหว้ในลักษณะต่างๆแล้วก็การเคารพศพนั่นเองนะคะอ่ะต่อมา วันสำคัญต่างๆทางศาสนามาฆบูชาวันขึ้น15ค่ำเดือน3เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์นะคะเป็นวันที่พระอรหันต์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายถ้ามาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายคือวัน มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายมาฆบูชามาฆบูชาจำไว้นะง่ายๆเนาะต่อมาวิสาขบูชาโอ้โหตั้งแต่แรกแล้ว15ค่ำเดือน6ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานและแถมว่าพระพุทธเจ้าได้หลักธรรมแรกในพระพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่โอเคไหมวิสาขบูชา เนาะต่อมาอาสาอาสาคืออะไรคือประกาศอาสานี่คือเดี๋ยวอาสาทำก็คือประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกโดยการปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5วันเพ็ญ15ค่ำเดือน6นะจ๊ะ อ้าวคราวนี้มาหน้าที่พลเมืองดี ยังอยู่ในภาคเรียนที่1นะนี่ทวนให้แล้วนะพลเมืองดีสถานภาพหมายถึงฐานะตำแหน่งสิทธิหน้าที่ตามบทบาทของบุคคลที่ได้รับการยอมรับจากสังคมเช่นบิดามารดาลูกนักเรียนเป็นต้นสถานภาพแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือได้มาตั้งแต่กำเนิดเปลี่ยนไม่ได้เพศเชื้อชาติต่อมาสถานภาพเกิดขึ้นภายหลังก็คือทำดีไปก็จะได้การเปลี่ยนสถานภาพภายหลังมากขึ้นเรื่อยๆเช่นการศึกษาอาชีพตำแหน่งนั่นเองนะคะบทบาทก็คือการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆตามสถานภาพเช่นถ้าเป็นพ่อแม่ก็เลี้ยงดูบุตรถ้าเป็นครูก็อบรมสั่งสอนนักเรียนถ้าเป็นนักเรียนก็คือเรียนหนังสือตั้งใจนะคะ เขาบอกบทบาทสำคัญก็คือจะทำให้สังคมเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยยิ่งขึ้นสิทธิมาพร้อมกับเสรีภาพจำได้ป่ะสิทธิคืออำนาจอันชอบธรรมจะทำอะไรก็ได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายถูกต้องโอเคนักเรียนมีสิทธิอะไรบ้าง1สิทธิเกี่ยวกับการคุ้มครองชีวิต2การให้การคุ้มครองเด็กจากการใช้ความรุนแรงและ3สิทธิในการศึกษาขั้นพื้นฐานเรียนถึงม.3 ถูกต้องเก่งมากนะสิทธิจะทำให้บุคคลเนี่ยได้แสดงออกหรือเรียกร้องได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายทำอะไรเองไม่ได้นะแบบอยากทำอะไรก็ไม่ได้นะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเสรีภาพคือความเป็นอิสระแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันนะคะ นะเสรีภาพของประชาชนทำในสิ่งต่างๆได้เลยตามเสรีภาพที่ได้รับ แต่นะบุคคลจะไปละเมิดสิทธิเสรีภาพผู้อื่นไม่ได้แอดไม่ได้นะคะสิทธิเสรีภาพสิทธิคืออำนาจอันชอบธรรมเสรีภาพคือความเป็นอิสระแต่ทั้งสองอันนี้ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายห้ามไปละเมิดสิทธิผู้อื่นห้ามไปพูดในเรื่องของผู้อื่นนะจ๊ะต่อไปหน้าที่ก็คือสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำนั่นเองเช่น18ปีไปเลือกตั้งนะคะอย่างเงี้ยโอเคไหม หน้าที่บอกว่าการกระทำนะคะตามหน้าที่ของบุคคลจะทำให้สังคมเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสรุปพลเมืองดีคือสมาชิกในสังคมที่ปฏิบัติตนถูกต้องเหมาะสมตามสถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพและหน้าที่นั่นเองจำได้ไหมเพลงอะไรเพลงอะไรที่บ่งบอกถึงหน้าที่เพลงอะไรเพลงอะไรเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกันนั่นแหละค่ะหน้าที่ของพลเมืองดี10ข้อนั้นลองให้ได้จำให้ได้เด็กเอ๋ยเด็กดีนะคะ ต่อมาลักษณะของพลเมืองดีก็คือมีความขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพสุจริตมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่มีความเสียสละนะคะปฏิบัติตามกฎระเบียบมีคุณธรรมจริยธรรมมีค่านิยมประชาธิปไตยมีความกตัญญูมีความซื่อสัตย์นั่นเองนะคะต่อมาสิทธิของเด็กเด็กทุกคนต้องมีอายุต่ำกว่า18ปีต่ำกว่า18ยังเรียกว่าเด็กอยู่นะคะยังไม่เป็น ผู้ใหญ่นะ สิทธิเด็กหมายถึงอะไรหมายถึงสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคของเด็กที่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายมีอยู่4อันนะจ๊ะก็คือสิทธิที่จะมีชีวิตสิทธิที่จะได้รับการปกป้องสิทธิที่ได้รับการพัฒนาและสิทธิการมีส่วนร่วมนะจ๊ะต่อมาการละเมิดสิทธิเด็กก็คือพวกบังคับขู่เข็นทำร้ายจิตใจเด็กให้เด็กใช้งานที่อาจก่อให้เกิดอันตรายยกเด็กให้ผู้อื่นที่ไม่ใช่ญาติของตนเองปฏิบัติต่อเด็กนะคะเป็นการขัดขวางการเจริญเติบโตหรือพัฒนาการของเด็กนะคะทิ้งเด็กไว้โดยไม่มีการดูแลเรื่องสวัสดิภาพนะคะมาเรื่องสุดท้ายของเทอมนี้ มาแล้วน่าจะใช่ <laughs> กฎหมายในชีวิตประจำวัน ทวนแค่2อันเพราะออก2ข้อนี้เป็นไงช่วยสุดๆไหมอ้าวชื่อบุคคลเขาบอกว่าชื่อบุคคลคือตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ต้องไม่พ้องกับพระมหากษัตริย์นะคะพ้องกับนามของพระมหากษัตริย์แล้วนามสกุลแรกเริ่มใช้ในรัชกาลที่6นามสกุลแรกเริ่มใช้ในรัชกาลที่6ชื่อว่าสุขุมนะคะนามสกุลแรกที่ทรงพระราชทานคือสุขุมนะคะในรัชกาลที่6นะต่อมาบัตรประชาชนนะคะก็คือต้องเป็นคนไทยต้องเป็นสัญชาติไทยอายุ7ถึง70ปีนะคะนะแล้วต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแล้วบัตรจะใช้งานได้60ปีขอโทษ60ปีแล้วบัตร โอ้โหรีบจัดเลยเนี่ยโดยบัตรเนี่ยจะใช้ได้ถึง6ปีนะคะทำบัตรตอนอายุ7ถึง70นะคะหลังจาก70ไปแล้วก็จะเป็นบัตรคนแก่ไปแล้วนะคะแล้วบัตรมีอายุได้ถึง6ปีนะคะแล้วก็ขอยื่นใหม่ภายใน60วันนะ อ้าวนี่คือตัวอย่างบัตรประชาชนต่อมาแนวทางการป้องกันการละเมิดสิทธินะคะของผู้อื่นก็คือ 1. ไม่ออกนอกสถานที่ในเวลากลางคืน 2. ไม่คบหากับบุคคลที่จะชักนำไปในทางที่เสื่อมเสียนะ3ก็คือระมัดระวังไม่กระทำการใดๆที่เป็นแบบว่าสาเหตุนะคะให้ไปในทางที่เสียหายเช่นไม่เล่นการพนันไม่ติดสารเสพติดนะคะ4ก็คือหลีกเลี่ยงการพูดคุยหรือชักชวนจากคนแปลกหน้านะคะ5คือแจ้งผู้ปกครองครูเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเมื่อถูกละเมิดหรือว่าพบเห็นนะจ๊ะอ้าวสไลด์สุดท้ายแล้วจ้ะเขาบอกว่าการป้องกันคุ้มครองสิทธิในเด็กก็คือ1สร้างความรู้ความเข้าใจกันเนี่ยเหมือนครูอธิบายให้ฟังตั้งแต่ EP ก่อนหน้านู้นจนไล่มาถึงวันสอบนี้แล้ว2คือสร้างความเข้มแข็งให้สถาบันครอบครัวและ3รณรงค์เพื่อต่อต้านการละเมิดสิทธิเด็กนะคะ เอาล่ะโอ้สุดยอด ไม่น่าเชื่อพวกคุณต้องสู้ๆนะครูวิวเป็นกำลังใจให้พวกคุณเสมอนะจ๊ะครูขออนุญาตทำตัวใหญ่ตรงนี้นิดนึงโอ้ นะตั้งใจทำข้อสอบนะคะทวนแบบจุใจไปหมดแล้วโอ้20-30 นาทีแล้วนะคะ มาทำแบบทดสอบกันเลยครูให้เวลาทำนะคะ วันอังคารทั้งวันเลยจนถึง6 โมงเย็นนะคะ อ้าว นี่คือลิงก์ข้อสอบ สู้ๆนะครูขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ ไม่มีอะไรยากสิ่งที่ทวนในวันนี้ถึงจะพูดเร็วไปบ้างอะไรไปบ้าง แต่มันอยู่ในข้อสอบหมดเลยนะครูคัดมาแล้วนะจ๊ะนี่นะสอบปลายภาค20ข้อนะโอเคไหมอ้าว แล้วพบกันใหม่โอ้โห พบกันใหม่เนี่ยครูขอแบบว่า ขอให้ได้เปิดเทอม2แบบมาเจอกันถึงแม้แบบว่าอาจจะเรียนแบบสลับวันเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้มีทางนะที่ให้ได้เปิดเรียน แล้วมาเจอหน้ากันนะคะแล้วพบกันใหม่นะในเทอม2ปีการศึกษา2564นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สู้ๆนะทุกคนเคลียร์งานให้เสร็จนะเพราะ ครูเต็มใจให้เกรด4กับทุกคนถ้าทุกคนมีงานและครูมีหลักฐานว่าเฮ้ยคุณส่งงานจริงเหมาะสมกับเกรดที่ครูให้สู้นะคะทุกวิชาเลยขอให้ทุกคนโชคดีได้เกรด4ทุกวิชาเลยนะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ